นี่เป็นบริเวณภายในอาคารเรียนครับของ มหาวิทยาลัยนาลันทาครับ เป็นการสันนิษฐานกันว่า ตรงนี้จะเป็นห้องเรียนในแต่ละห้องครับ
หน่อยนั่งโซกันอยู่นี่บ่
ครับก็จะ ห้องเล็กๆครับพอรู้สึกว่าจะมีหลายห้องคิดว่าคงจะเป็น ห้องนี้ก็เป็นวิชานี้ห้องนี้ก็เป็นวิชานี้ครับก็คงจะ แบ่งสัดส่วนครับรู้สึกว่าจะมี เยอะมากครับอันนี้เป็นแค่ เศษเสี้ยวเล็กๆของมหาวิทยาลัยนาลันทาครับ ดูความเจริญว่าเจริญแค่ไหนครับ
เป็นเรื่อง
นี่ก็เป็นห้องเรียนครับเป็นแบ่งเป็นคลาสไปครับ ดูความสูงของแต่ละห้องก็สูงครับ นี่เป็นหินซากปรักหักพังครับ นี่ความสูงครับ
เรื่องพิเศษหน่อย คนนั่งเรียนอยู่10 คน
อันนี้ภายในครับ
แต่ละอาคารเนี่ยใหญ่เท่ากันเนี่ยที่9อาคารนี่นะ แต่ละอาคารจริงๆก็มีชื่ออยู่ในประวัติก็มีชื่ออาคารศรีลพัฒน์อาคาร แล้วแต่ว่าคนไหนเป็นเจ้าภาพสร้างนะ ห้องสมุดมีอยู่ ว่ากันว่ามีห้องสมุดมีอาคารสูงประมาณ3ชั้น มีนักศึกษาประมาณ 10,000 โดยประมาณ เจ้าหน้าที่ ไม่ต่ำกว่า500ที่ดูแล การศึกษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลก นะเป็นศูนย์รวมทางวิชาการของพุทธศาสนาและตรงนี้เป็นพุทธศาสนาฝ่ายมหายานนะ พุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ในขณะเดียวกันเนี่ยพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทก็มีมหาวิทยาลัยอยู่เหมือนกันชื่อมหาวิทยาลัยวิกรมศิลาอยู่ในยุคเดียวกันกับนาลันทาแต่อยู่ห่างจากนี้ไปทางเมือง กันกาตา ประมาณสัก300 เมตรอยู่ห่าง300 กิโลห่างจากนี้ไป แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือนาลันทาเนี่ย การที่นาลันทาถูกทำลาย ก็มีข้อคิดอยู่หลายอย่าง สิ่งก่อสร้างที่เราสร้างใหญ่โตเนี่ยมันก็ไม่สามารถต้านทาน คนที่มีความ โลภความโกรธความหลงได้ เหมือนกับ World Trade ที่อเมริกา ถูกถล่มถูกทำลายนั่นแหละ นะแล้วต่อไปมันจะเกิดที่ตรงไหนของโลกหรือจะย้อนกลับไปที่อเมริกาอีกเราก็มิสามารถจะล่วงรู้ได้ แต่ว่าสาเหตุที่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็เกิดจากความอิจฉาความริษยาความ อาฆาตความพยาบาทนะ แล้วก็ เป็นเหตุให้โลกได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้
पत्थर कितना।
นะไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาหรือปัจจุบันหรือในอนาคตเราก็หวาดระแวง ทีนี้เรามามองว่านาลันทาเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดนี้ยังถูกทำลายได้ อันนี้เป็นสมบัติของชาวพุทธนะ ถ้าย้อนหลังไปประเทศไทยตอนนี้ ซึ่งมีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดไม่ว่าจะอยู่ที่ลาวอยู่ที่พม่าหรือว่าอยู่ที่เขมร นะ ลาวเนี่ยสั่นสะเทือนไปแล้วพม่าสั่นสะเทือนไปแล้วเพิ่งจะมาฟื้นฟูใหม่แต่ตอนนี้ไทยเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า สันนิษฐานว่ายุคที่นาลันทาเสื่อมหรือนาลันทาถูกทำลายเนี่ย น่าจะอยู่ในสภาวะการเช่นเดียวกันกับที่ประเทศไทยณปัจจุบันนี้ ความอ่อนแอภายในของคณะสงฆ์ความอ่อนแอภายในของพุทธบริษัทหรืออุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นชาวพุทธในยุคนั้นและที่สำคัญก็คือกำลังอุปถัมภ์ จากพระราชาในยุคนั้น และที่สำคัญก็คือความแตกสามัคคีของพระภิกษุด้วยไม่ใช่ว่า กองทัพ มุสลิมจะยกมาแล้วก็มาเข่นฆ่าพระอย่างเดียวนะฮะ อันนี้คือการสันนิษฐาน ซึ่ง การสันนิษฐานนี้ก็จากผู้มีความรู้ของอินเดียนี่แหละ ที่เรียกว่าเป็นศาสตราจารย์เป็น professor เนี่ยที่เขาตั้งข้อสันนิษฐานไว้ ว่าการล่มสลายของนาลันทาเนี่ยไม่ใช่เพราะแรงที่ ชาวอิสลามเนี่ยมุ่งจะมาทำลายอย่างเดียว นะเบื้องต้นเนี่ยเขาเขียนไว้อย่างสวยหรูเลยเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยกองทัพอิสลามได้ถอยร่นลงมาจากอินเดียทางตอนเหนือนะเข้าทาง มาทางอินเดียทางตอนเหนือทางรัฐ แคชเมียร์ลงมาเรื่อยๆล่าอาณานิคมล่าเมืองขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึง ตรงจุดเนี้ยตรงนาลันทาเนี่ยห่างจากนี่ไปประมาณ30กิโล นะเป็นจุดพักของกองทัพทหารอิสลามทีนี้กองทัพเนี่ยเขาต้องการอาหาร ต้องการข้าวหรือร่วมด้วยแต่ปรากฏว่า ช่วงนั้นเนี่ย พระที่อยู่ที่นี่ ปฏิเสธ คำว่าปฏิเสธเนี่ยอาจจะเป็นการปฏิเสธไม่ช่วยเหลือเลยหรือว่าช่วยเหลือได้นิดหน่อย หรือว่าตอนนั้นคนกำลังหิว นะคนกำลังหิว พอถูกปฏิเสธหรือว่าให้เหมือนกันแต่ให้นิดหน่อยซึ่ง ในกลุ่มที่มาขอเนี่ยเขาไม่เชื่อว่า พอมาขอใช่ไหมเหมือนเราเป็นพระ เราอยู่วัดใหญ่โตก็จริงแต่ถ้ามีคนมาขอข้าวเราเนี่ยเราก็จะบอกว่ามีแค่เนี้ย แต่ไอ้คนเนี่ยมันไม่เชื่อมันบอกว่าโอ้อยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ย มีแค่นี้เหรอ ทีนี้พอมหาลัยนันทาก็น่าจะเช่นเดียวกัน พอเขามาขอเนี่ยแต่เขาไม่ได้มาขอทั้งหมด เขาคงมาขอแค่ส่งตัวแทนมาขอในเบื้องต้น แต่ว่า ไม่ได้สิ่งของไปตามที่ปรารถนา เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า ตรงเนี้ยเป็นจุดศูนย์รวม ทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการอุปถัมภ์จากชาวบ้านจากพระราชาจากมหากษัตริย์ ทีนี้ น่าจะมีของสำคัญมีค่ามากกว่านี้ พอเขาขอพระพระก็บอกว่ามีแค่บาท มีแค่บาทคือมีแค่อัฐบริขาร8แต่เขาไม่เชื่อเขาคิดว่ามีมากกว่านี้ เขาก็เลยคิดว่า ตรงจุดเนี้ย น่าจะเป็นที่พึ่งพิงของเขาได้ถ้าหากว่าเขา ซุ่มโจมตี หรือทำลายได้ เขาก็จะได้ สิ่งที่จะไปจุนเจือกองทัพเขาได้เป็นอย่างดีนะอันนี้เป็นทางแก้ของผู้รู้ของชาวอินเดียที่เขาพูดอย่างนั้นนะฮะว่าเพื่อให้ ลดความอาฆาตความโกรธหรือความพยาบาทจากฝ่าย พวกเราลงไป นะฮะว่า เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเข่นฆ่าหรือมาทำลายล้างเลยที่แรกเขามาขอแต่เผอิญว่าการให้นั้นให้ไม่เพียงพอนะพอให้ไม่เพียงพอเขาก็เลยเกิดโทสะ หรืออาจจะให้แบบดูถูกเหยียดหยามก็ได้ นะเพราะฉะนั้น ก็เป็นข้อเตือนจิตสะกิดใจเหมือนกันว่าการที่เราได้อยู่ในสถานที่ใหญ่ๆโตๆแต่บางทีเนี่ยองค์กรน่ะใหญ่เหมือนเราอยู่วัดใหญ่ๆใช่ไหม วัดนี่รวย <laughs> แต่พระลูกวัดไม่รวยพระลูกวัดอยู่อย่างลำบากนะแต่พอมีวันหนึ่งมีคนมาขอแต่ไม่ได้ไปขอเจ้าวาดเนี่ยมาขอพระลูกวัดพระลูกวัดก็บอกว่าไม่มีแต่คนเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่าวัดไม่ใหญ่โตนะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเหมือนกันว่าการ ปฏิสัมพันธ์กับ แขกต่างหน้า หรือคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็คุยดีไว้ก่อนนะคุยดีไว้ก่อน นะฮะ ก็จะได้รับความเป็นมิตรนะอันนี้น่าจะเกิดขึ้นจากการที่ว่า การต้อนรับไม่ดีปฏิสันถานไม่ดี <laughs> ทีนี้ก็สร้างความโกรธแค้นพอสร้างความโกรธแค้นกลับไปกลางคืนเขาก็เลยคิด ที่จะกลับ มาเพื่อมาอาจจะมาปล้น นะถ้าเราคิดแบบสมัยปัจจุบันนี้นะคิดว่าน่าจะมาปล้น พอมาปล้นแล้วก็คงจะมีการต่อสู้กันภายในทีนี้พอมีการต่อสู้กันภายในก็เลยเราเคยดูหนังนะฮะจุดไฟเผาเลยพอจุดไฟเผามันเป็นเวลากลางคืนเนี่ย โอ้โหเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้แล้วเพราะว่าพระไม่มีอาวุธไม่มีแต่อัฐบริขาร8นะที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาอันนั้น
ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ อาสน์สงฆ์สำหรับพระภิกษุสงฆ์ครับ ซึ่งตอนนี้ กระผมพร้อมด้วย เพื่อนๆและก็ญาติโยมบางส่วน มีคุณประสิทธิ์พรหมสม
ก็จะถ่ายภาพแล้วก็บันทึกไว้กลับไปเป็นประวัติศาสตร์ที่อเมริกา <laughs> เป็นตัวแทนมามีจริงๆนะไม่ใช่มีเล่นๆ <laughs> หงอคง หงอคงหงอคง
หอคงเพียง
ตามแล้วจะไม่คิดลูกปีอะไรอยู่นี่
ห้าน้ำข้างเหรอ ผ่านปีศาจแต่ละปีศาจเนี่ยแห่งเกียร์ก็ได้
เข้าไปแห่งเกียร์นี่หนุมานนี่แห่งเกียร์